อาทิตย์นี้น่าสนใจทีเดียวละค่ะ เป็นนักการเมืองหนุ่มใหญ่นะคะ คุณสุวัจน์และก็พันเอกหญิงพูนภิรมย์ ลิปตพัลลภค่ะ
ครับขอเชิญชมครอบครัวชูรักประจำสัปดาห์นี้กันเลยครับ
ช่วงชูรักชูรส
วิ่งเลย เขาเรียก first sight of love
เขาเป็นพระเอกอะค่ะเราอาจจะมีความรู้สึกเลยโอเคนี่เขาเป็นคนดี
ถึงจะไม่มีเหตุมีผลบ้างก็หยวนหยวนกันไป
ครอบครัวคือการสุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน
ก็คงจะเป็นพรหมลิขิต
ตอนที่จะได้แต่งงานกันที่ตกที่แปลนกันไว้ว่าเนี่ยเราจะแต่งงานกันแล้วนี่นะคะ ตัวพี่เองก็มีความรู้สึกดีว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องบอกว่าไปนะนะคะไม่ต้องเขาไม่ต้องบอกว่าไปนะแต่ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยชีวิตจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณสุวัจน์ก็ยังต้องทำงานก็ยังต้องอะไรเราก็ยังต้องมีธุระอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็พยายามพยายามจะพยายามจะก็ก็พยายามสื่อสารกันนะคะว่าจริงๆเราต้องการอะไร แล้วก็แล้วก็ทำอะไรที่ปรับปรับแล้วก็ทำอะไรที่มันสอดคล้องกับชีวิตความเป็นจริง
คู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้ง
ในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองเนี่ยเรารู้อย่างว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว และสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า เรื่องลูกใช่ไหมครับความใกล้ชิดเนี่ยจะน้อยสำหรับลูกของนักการเมือง แล้วก็บางทีลูกอาจจะไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของนักการเมืองก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างหรือแตกแยกกันเกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยต้องมีคนที่จะเป็นคนที่คอยเชื่อมคอยดูแลส่วนนี้แทนเราไม่งั้นเราก็มีปัญหาเดินไปข้างหน้าก็ต้องห่วงข้างหลัง ก็เป็นเรื่องที่น่าโชคดีที่ เด็กๆกับคุณแม่เขาเข้าใจและคุณแม่ก็สอนเด็กๆได้ดีในเรื่องความรู้ความเข้าใจในบทบาทของพ่อนะครับเราก็เลยไม่ต้องห่วงอะไรอย่างมากกลับมาเด็กๆก็ไปดูเขา นอนหลับสบายดีแล้วคือไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะเราไม่อยู่เด็กเรื่องโรงเรียนเป็นยังไงเรื่องการอบรมการดูแลเรื่องอะไรก็ทำให้เบาใจในส่วนนี้เราก็เล่นการเมืองเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่ต้องกังวล
อย่างช่วงหาเสียงช่วงเลือกตั้งนี่นะคะเขาลำบากเนี่ย เรานอนสบายไม่ค่อยจะลงนะคะเพราะจริงๆพี่ติ้งก็พยายามจะปลูกฝังอันนี้ให้กับลูกเห็นว่าครอบครัวคือการสุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
บางทีเด็กๆก็ทักพ่อตามโทรทัศน์พอพ่อมาก็วิ่งมาแล้วโบกไม้โบกมือหน้าจอ <laughs> ตามหน้าหนังสือพิมพ์บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็หลังๆนี่พยายามเหมือนกันนะพยายามที่จะเก็บเวลาเพราะเด็กๆบางทีเขาก็เขาก็เป็นช่วงที่เขาเริ่มโตแล้วอย่างลูกชายอายุสิบห้าขวบ ลูกสาวก็สิบสองจะสิบสามขวบเขาเริ่มจะเป็นวัยรุ่นฉะนั้นช่วงช่วงเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีพอสมควรงั้นเราก็รู้แล้วว่าถ้าช่วงเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดเราไม่ได้ใกล้ชิด นะครับเขาอาจจะไม่มีรูปแบบหรือมีแพทเทิร์นที่จะยึดอย่างลูกชายก็ไม่รู้ว่าความเป็นผู้ชายความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชายเป็นพ่อเนี่ยควรจะทำตัวเงี้ยเราก็ต้องตอนนี้พยายามบ้างละพยายามที่อย่างน้อยเนี่ยกลับมาบ้านก่อนเย็นๆพอเราเสร็จงานปั๊บจะออกไปไหนต่อเลี้ยวกลับมาบ้านสักชั่วโมงหนึ่งนะได้นั่งคุยอะไรสักแล้วค่อยออกไปต่อ
ไม่วายไม่นายกมล พรหมลิขิตบันดาลทุก
ที่เลือกนี่นะคะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยซึ่งก็เขาไม่เปลี่ยนไปเลย คือคุณสุวัจน์เป็นคนที่รักความก้าวหน้า เป็นคนที่รักการงานมาตั้งแต่ไหนแต่ไร พี่คิดว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รักความก้าวหน้า เพราะว่าถ้ารักความก้าวหน้าแล้วก็ความรับผิดชอบในครอบครัวมันก็จะมันก็จะทำได้สะดวกเนี่ยนะคะทำให้ครอบครัวไม่มีปัญหามั้งคะ
เมื่อก่อนก็โรแมนติกนะ แต่ว่าตอนหลังพอมาเล่นการเมืองแล้วก็เลยแบบเครียดกับการเมืองมากความเป็นโรแมนติกต่างๆก็น้อยลงไป
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
เขาไม่ได้หล่อไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่ดูว่ารู้สึกมีความรู้สึกเห็นปุ๊บรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีนะ
ผมผมผมมีวิธีที่จะสร้างให้ผมเนี่ยเป็นพระเอกในความรู้สึกเขาแต่ผมมีวิธีสร้างภาพแต่ไม่ได้ติดตัวมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะ
แล้วก็
ชรอยเธอเป็นเนื้อคู่
การที่เราจะอยู่กับใครสักคนเนี่ยนะคะ
ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ
ถ้าเราถ้าเราไม่ศรัทธาความเป็นคนจิตใจดีของเขาแล้วเนี่ย
ได้นึก
เราจะให้อภัยเขาได้ลำบากเหมือนกัน
ฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร